ก็วันนี้ เดี๋ยวจะฝึกการพัฒนาการ ทำประตูจากด้านข้าง โอเคไหม นะจากด้านข้างก็ด้านข้างมีการ ด้านข้างก็มีการ early cross cross แบบพุ่งๆแรงๆ แล้วก็ late cross ช้าๆโรยๆแล้วก็ cut back สามอย่างนะ แต่ฝึกคนนี้ให้ ทำประตูจาก early cross late cross แล้วก็ cut back โอเคไหมเดี๋ยวตามรายชื่อเลยไปใส่ องศาใส่สีส้มที่เหลือใส่สีแดงนะคนที่มีรายชื่อส่วน X เนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้มีรายชื่อไป
ไม่ได้ มีรายชื่อ
เกินอย่าไปก่อนเกิน อย่าต่ำกว่าบอลอย่าต่ำกว่าบอลเร็ว เปิดทันให้ไปด้านหน้าแรงอีกเปิดทันให้แรงอีก เกินมาใหม่ เกินตรงนั้นต้องเปิดอะไรเกิน สารรับบอลได้เลย
เส้นเป็นครัวเส้น เจ็ดตัวนึงเจ็ดตัวนึง
สายยืดรับบอลหน่อย เอาใหม่ เกินเยี่ยมมากครับเกิน เป็นไงองศา เป็นไง ทำไมวิ่งเข้าหาบอลไม่เจอทำไมถึงประตูก่อน ฮะ ไปแล้วก็ไม่มีเปลี่ยน speed แล้วยืดออกมาสวยมาก ยืดออกมามุมดีมากเลยแต่ เราต้องวิ่งหาจุดตกของบอลอย่าปล่อยให้บอลตกวิ่งให้เร็วกว่าประตู โอเคไหมแสดงว่าต้องเปลี่ยน speed กลับมาใหม่เกินนั่นแหละเอางั้นแหละเดี๋ยวเคลียร์เปิดแบบเดิม โรยๆองศายืดมุมตัวออกมาแล้ว เปลี่ยน speed วิ่งเข้าหาบอล เคลียร์บอลมอง อย่าไปก่อน อย่าไปก่อน กะจังหวะใหม่ บอล อ่ะโอเค ถ้าเราวิ่งมาก่อน บอลเราอ่านจังหวะบอลไม่ได้ เห็นไหม ดูบอลแล้ววิ่งมารองั้นแหละว่าบอลจะตกตรงไหนอึ๊บ อึ๊บเร็วๆเยี่ยม ต้องวิ่งเข้าหาบอล ขออีกลูกหนึ่ง มาเร็วอึ๊บ เร็ว ใช้หัวอีกลูกหนึ่ง มา เวียมงเนี่ย ถ้ามงตรงเนี้ยบอลจะโด่ง ให้มงประมาณนี้ให้มันกดลงพื้น มุมนู้น โอเคไหม เยี่ยม ขออีกรอบนึง เลือกได้เลือกมุมได้อึ๊บมาอึ๊บ เยี่ยม โอเคไหม พร้อมเดินขออีกลูกหนึ่ง เกียร์แรงๆดูจังหวะดีๆพร้อม จังหวะวิ่งก่อนนะ อึ๊บ ซ้ำซ้ำ โอเคกลับมากลับมา เลยพี่ออสกลับมาเชื่อมบอล โอ้ย cut back เลยเร็ว cut back เลยอย่าพบแล้วไม่ใช่เหรอ มาพี่หน่อย ตีเข้าไปตีไปอีกดูจังหวะ cut back cut back อึ๊บ เยี่ยมเยี่ยมถอย ขวา วิ่งแล้วเดี๋ยวเวลายิงเนี่ยวางเท้าอยู่ ทำไมเกิน เนี่ยเราดึงออกมาแบบเนี้ยเกินจี้เข้ามาอีก ไหลมาให้มาหักกลับมา ปึ๊บองศามาดู องศามาดู เนี่ย เวลาวิ่งเข้ามาเนี่ยปึ๊ดมอง ยืนเนี่ยพอดี ล็อกข้อเท้าปึ้งกระแทกเลยเข้ามุม ปึ้ง โอเคป่ะ กลับมาใหม่ ก็เดี๋ยวแตะให้สุดมุมแล้วก็หักกลับมา องศายืดออกไปแล้ววิ่งเข้าหาบอล ดูจังหวะอย่าให้บอลกระดอนเห็นไหมปึ๊บปึ๊บมา เยี่ยมนั่นแหละคุมนิดนึงให้มันกลางบอลอีกเห็นไหม รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ขยับหน่อยขยับหน่อยกว้างองศายืดออกไปกว้าง เข้า ได้นะ ดูจังหวะเพื่อนว่าเพื่อนจะเล่นแบบไหนเร็วช้า นะ โอ้ย องศาเน้นนิดนึงเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วหาจังหวะได้ดีแล้ว อ้าวเย็ดน้ำหนักนิดนึง speed บอลเฮ้ยไม่ต้องนับพาร์ทแล้วสีม่วงตัดได้ยิงประตูได้เลยสีแดงตัดได้ก็ออกให้ปานได้เลย ให้ได้สองลูกก่อนชนะ มาเอา
บอลบอลเยี่ยมน้อง ต่อเลยต่อเลย
เลยทำไมเล่นหลายจังหวะเลย เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเล่นสองฝั่งเลย ไป องศาหาจังหวะอย่าล้ำหน้าอย่าสูงกว่าบอล
บอล
ตามขอบอลไว้เลย องศาต้องทำไม
ปีครับ
ฮะ
ปีครับ
speed ใช่เรายืดลำตัวดีแล้ว ตามคัดมาใหม่วิ่ง speed ก่อนไอ้ไก่ให้ได้ เยี่ยม พยายามวางเท้าดีๆ เวลาบอลก่อนบอลจะมาเนี่ยให้สแกนไว้ก่อนจะยิงมุมไหน โอเคไหมแล้วก็ดูบอลให้โดนกลางบอลบอลจะได้ไม่แป๊ก
หมด
เอาไหมเราไม่ได้มองบอลไงมันเลยแป๊ก โอเคไหม มองบอลเลยจ้องบอลเลยเวลาวิ่งเราจ้องบอลเลยเน้น แต่ต้องจำภาพไว้ก่อนว่าจะยิงมุมไหน แต่หากลับมา
หมด
เอาไหม ยืดออกไป วิ่งหาบอลเร็วๆ
หมด
เอาไหมเอาไหมขอบอลหน่อยเร็ว ดูบอล ดูลูกบอล กะจังหวะลูกบอลมันจะโดนไม่กะจังหวะโอเคไหม โอเคไหมก่อนมองบอลต้องมองบอล ตอนนี้ปล่อยบอลก่อน ปึ๊บ
หมด
โอเคโอเคโอเคเน้นนิดนึงโอเคไหม มังกรเสือบอลเลยเสือบอลให้พี่บีออนหน่อยสีม่วงยิงได้นะประตูเล็กอ่ะ
เต้ย
เร็วเร็วเขาจะขอเร็ว
สามสายคันแบ็คมาเพื่อนมา
เยี่ยมพูด ไอ้อ้วนเข้ามาเล่นด้วยเร็ว
บอล โอ้เพื่อนกูชี้นี่
เอาใหม่ปั๊มเพื่อนให้สัญญาณแบบไหนเมื่อกี้ แถวแรกขอบอลอีกรอบหนึ่ง ดูด้วยเงยหน้าดูเพื่อนด้วยให้แบบไหน โอเค พร้อมองศาให้สัญญาณใหม่ ปึ๊บ เอาใหม่องศาเอาใหม่วางเท้าดีๆไง มองเป้าหมายก่อน องศายิงตรงไหนใช้ตรงไหนโดนบอล กลางบอลกลางบอลกลางบอล อึ๊บ เยี่ยม อย่าลืมบอลด้วยกูโน่เคลียร์บอลให้คนหน่อย กลางเคลียร์บอลให้หน่อยครับ
บอล
เล่นต่อมาเลยเจน เล่นมาเลยเกการ กว้างกว้าง กว้าง สัญญาณสัญญาณอย่าลืม
บอล ต่อเลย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 
เล่นเลยเล่นเลยองศาไม่เสียได้ อ่ะพร้อมโอเคเอาดูนะเดี๋ยวไปเล่นเกมจริงแต่เมื่อกี้เล่นแบบชาโดเนี่ยเรายังขาด นะองศายังขาดตื่นตัวเลย ตื่นตัวพร้อมวิ่งทำประตูอ่ะแสดงว่าต้องทำไมอ่ะ จะยิงประตูเพื่อชนะ ต้องตื่นตัว เกินร้อย โอเคไหม สิ่งที่ขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือการสื่อสารกับเพื่อน เองสื่อสารแบบยังไงอะให้มันเข้าใจกันแสดงว่า มองตาก็รู้ใจไม่ต้องถึงกับ ยกมือไม่ต้องถึงกับออกเสียง แต่ว่าถ้ามองตาไม่รู้ใจให้ยกมือสัญญาณมือออกเสียงคู่ต่อสู้อาจจะตามมาได้ โอเคไหม สัญญาณกับเพื่อนดีๆเปิด พร้อมด้วยกันเลยเปิดมุมลำตัว เห็นมุมที่จะยิงเปิดลำตัวพร้อมที่จะวิ่งเขายิง นะสุดท้ายเปลี่ยน speed ถ้าเราไม่เปลี่ยน speed ให้เร็วกว่ากองหลัง คู่ต่อสู้อัดเราอยู่แน่นอนแย่งเขาแย่งเราได้แน่นอนแสดงว่าต้องเปลี่ยน speed แล้วก็พร้อมที่จะยิงประตูไปด้วย
เฮ้ย เดินดาบน ตามมามาครับมา เดิน
เยี่ยมมากเอาหยุดแป๊บนึง เอาบอล
มึงง่ายจังวะ ง่ายวะ เนี่ยสองคนนั้นน่ะมึงไปตามคู่ลงมา
เอาองศา เมื่อกี้ให้สัญญาณ ผายมือไปเสาแรกวิ่งไป เสาแรกไม่ต้องส่งนะวิ่งไปเสาแรกนู่นเสาแรกไอ้ตัดหลังไอ้ นั่นแหละวิ่งไปตรงๆโฉบหน้าประตูหน้าประตูตรงไหนที่ปาล์มส่งให้เองแล้วยิงเข้าได้ ส่วนเจ็ดมานี่ ได้ประตูเกินถูกมา โอเคเสาสอง โอเคไหมถอยไปก่อนแล้วบอลลอยมาปุ๊บเหมือนองศาเลยวิ่งเข้าหาบอล สามคนทำไร โต้มาถึงมาตรงกลางนี่ โอเคเดินขึ้นมาด้วย วีออส support โอเค เผื่อเขาไม่ได้เขาส่งให้เราพอได้ โอเคไหม ต้องขึ้นมาหมดเลยโบอสขึ้นมาด้วยโอเค เอาเขี่ยบอลเล่นได้เลย
โดนจบเลยขวาเลย มาไม่ได้กับมาไม่ได้กับมาไม่ได้กับมา
ไปแล้ว
เจ็บปะก้า เจ็บไม่อ่อนแอพี่
โบอสเล่นมาโบอส ไหวเปล่า อย่าไปบล็อกเขา
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมหยุด
ลงรับหน่อยมอส
องศา ขาดอะไร ความเร็ว และ เองคิดว่าเพื่อนจะเปิดแม่นแบบนี้อีกกี่ครั้ง เองคิดว่าถ้าเองทำพลาดบ่อยๆเนี่ยเองคิดว่าเพื่อนจะเปิดให้เองแบบนี้อีกกี่ครั้งมันแม่นแบบเนี้ย10 ครั้งไม่รู้จะแม่นอีกหรือเปล่า ทำไม เห็นเปล่าถ้าเราไม่ พร้อมทุกลูกอ่ะมันเสียโอกาสไหม ขอบอล พร้อมปาพร้อม ตัวขาขึ้นมาองศา เหมือนเดิมองศา มาทำไม ต้องทำไมมุม ปื๊ดต้องวิ่งถอยหลังมาก่อน ถอยหลังมาแล้วอ่านจังหวะบอลว่าบอลจะตกก่อนถ้าบอลตกก่อนต้องทำไม speed เข้าหาถ้าบอลตกย้อยกลับมาต้อง speed ถอยหลังกลับมา ไม่ใช่ว่าวิ่งไปปุ๊บแล้วจะ speed อย่างเดียวเลยดูฟุตบอลว่ามันจะลอยมาแบบไหน กลับไปใหม่ เอาใหม่ต้องทำไมอ่ะ เราจะเปิดลำตัวพร้อมจะทำอะไรเราเห็นบอลมาแบบเนี้ยเมื่อกี้เราเห็นบอลป่ะเราวิ่งมาแบบเนี้ย ประตูอยู่เนี่ยเห็นป่ะ เราจะเปิดมุมแบบไหนก็ดู เห็นแต่บอลเห็นป่ะ แต่ประตูเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยต้องหันแต่บอลเนี่ยไม่ต้องหัน ผมก็อยากให้เองหันทั้งบอลทั้งประตูเองต้องยืนแบบไหน เห็นป่ะ แค่นี้ก็เห็นนิดเดียวก็เห็นแล้วโอเคไหมกลับไปใหม่ ต้องทำไม เร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีกองศา เยี่ยม ต้องทำไม ตื่นตัวทำไงตื่นตัวไหนทำท่าตื่นตัวดิ เปิดมุมเปิดมุมเปิดมุมถอยมาเปิดมุม ตื่นตัวแล้วถอยมาเปิดมุมให้เห็นบอล อีกไหมถอยมาอีกไหม ถอยมาอีกอีก อีก โอเคไหม ถ้าเราถอยมาแบบนี้บอลข้ามหัวเราได้ไหม น้อยยาก โอเคไหมแล้วก็เปลี่ยน speed พร้อม เอาไหม เยี่ยม กูด แค่นี้เอง ไอ้การเล่นมาเลย การทำประตู จากด้านข้าง พัฒนาการทำประตูจากด้านข้าง1 2 3มีอะไรบ้าง ตื่นตัวตอบดังๆหน่อย ตื่นตัว นะ แล้วก็มีอะไรอีก สื่อสาร มีอะไรอีก เปิดลำตัวเปิดมุม มีอะไรอีก เปลี่ยน speed เพื่อจะทำประตู นะ เป็นไงอะตื่นตัววันนี้ให้ตัวเองเป็นไงตื่นตัว ให้7นะ สื่อสาร7เปิดมุมเปิดพื้นที่เปิดลำตัวพร้อมที่จะทำประตู เป็นไง6นะเปลี่ยน speed เพื่อจะทำประตู7นะ แต่ สิ่งที่โค้ชเห็นโค้ชว่าเองต้องทำได้ดีกว่านี้ทั้ง การตื่นตัวทั้งการสื่อสารทั้งการยืนเปิดมุมเปิดลำตัวแล้วก็เปลี่ยน speed รูปร่างเองเนี่ย เองดูดิ นะสูงมาก ลูกแบบเนี้ยลูกโจมตีจากด้านข้างเนี่ยถ้าเองเก่งเมื่อไหร่นะเองทำทุกอย่างพร้อมเมื่อไหร่นะทีมของเราเนี่ยก็จะได้เปรียบ จากการทำประตูจากด้านข้างด้วย ไม่ว่าจะเล่นพื้นที่ตรงกลางหรือว่าจากด้านข้างเองก็จะเป็นกองหน้าที่น่ากลัวมาก นะโอเคก็ สรุปแล้วกันก็พยายามทำให้ ดีกว่าเดิมทุกๆวัน นะ